สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.2 อันนี้ก็เป็นคลิปที่2ของวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานเทอม2เรานะครับ สำหรับคลิปที่2เนี่ยถ้าใครมาเรียนที่โรงเรียนก็จะ ได้ทำแบบฝึกหัดในใบงานได้จดในสมุดไปแล้วนะครับส่วนใครที่เรียนออนไลน์ ก็ ในคลิปนี้ให้ดูอย่างเดียวแล้วกันครับดูแล้วก็คิดตาม อาจจะมีทดมีอะไรไม่ต้องจดเพราะว่า ค่อนข้างจะเยอะเนาะโอเคมาเริ่มเลย ดูข้อที่3ครับคำสั่งบอกว่า คะแนนสอบปลายภาค เรียนวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นม.2 ห้อง1เป็นดังนี้จงเขียนแผนภาพจุดแสดงคะแนนสอบ สเต็ปในการทำก็ไม่มีอะไรเลย ขีดเส้นในแนวนอน ลากเส้นในแนวนอนปึ๊บจากนั้นกำหนดสเกล จริงๆเราควรจะนับก่อน ว่าต้องกำหนดห่างมากยาวแค่ไหนนะครับ นี้ทีนี้เราต้องใส่ตัวเลขป้ายตัวเลขกำกับไว้ด้านล่าง จะรู้ได้ยังไงว่าต้องใส่เลขอะไรบ้าง เนาะวิธีการก็อย่างที่บอกนะครับสแกนหาตัวที่น้อยที่สุด ตอนนี้ครูเจอ15 15น้อยที่สุดแล้วนะนิยมเขียนเลขคู่แล้วกัน ถ้าเขียนเลขคู่จะเขียน16มันก็เกินเพราะฉะนั้นต้องเริ่มที่14เริ่มที่14ไปจนถึงเท่าไหร่ลองสแกนหาตัวที่มากที่สุด ในข้อมูลชุดนี้39 39มากสุดแล้วแสดงว่าควรไปให้ถึง40ให้ได้ลองดูว่าจะถึงไหม เพิ่มทีละ2นะครับ16 18 20 22ไปเรื่อยๆ ได้ถึง40ช่องสุดท้ายเป็น42อาจจะไม่ต้องเขียนก็ได้เพราะมันพอแล้ว จากนั้นเราก็ลงจุด ครับ ก็ขีดค่าทีละตัว21อยู่ระหว่าง20กับ22ตรงนี้25 15 28 25 35 16 35 38 30 35 29 31 35 29 31 34 16 17 34 16 17 39 22 35 39 22 35 28 31 31 28 31 31 30 39 19 30 39 19ไม่นานนะครับ แป๊บเดียว ข้อ 3.1 บอกว่าจงเขียนแผนภาพจุดโอเคเราเขียนเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเรามาตอบคำถามข้ออื่นๆบ้างนะครับนักเรียนที่สอบได้คะแนนสูงสุด สอบได้กี่คะแนนและต่ำสุด สอบได้กี่คะแนน มี2คำถามเนาะถามสูงสุดก่อน สูงสุดคือสอบได้คะแนนมากสุดก็คือ39ครับ และ ต่ำสุดก็คือ15ก็ดูจากแผนภาพจุดเนาะไม่ต้องย้อนขึ้นมาดูถึงด้านบน ดูจากแผนภาพจุด จะเร็วกว่าเพราะมันแสดงข้อมูลเปรียบเทียบให้เห็นด้วย นักเรียนส่วนมากได้คะแนนเท่าใด จุดไหนที่มันทับถมกันสูงที่สุดเนี่ยอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นส่วนมากได้35นะครับตรงนั้นคือ35มีนักเรียนที่ได้คะแนนอย่างน้อย30คะแนน นี่พอเริ่มใช้คำศัพท์ใช้ภาษาเข้ามาเราก็จะเริ่มผิดนะครับ อย่างน้อย นักเรียนชอบถามครูว่า อย่างน้อย30เอา30ไหม เราก็ต้องคิดต่อ อย่างน้อยแปลว่า30เนี่ยคือขั้นต่ำแปลว่าเอา30ได้ด้วยก็คือตั้งแต่30ขึ้นไป นะครับตั้งแต่30ขึ้นไปก็คือในกลุ่มเนี้ย ทั้งหมดเลยเราก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13มี13ตัวก็ตอบ13นักเรียนที่สอบได้คะแนนต่ำกว่า17เอา17ไหมอีกแหละคำถามลักษณะนี้ก็นึกถึงหลักความจริงนะครับต่ำกว่า17ก็เอา17ไม่ได้สิ ต้องต่ำกว่านั้นก็คือต้อง16โชคดีที่อันนี้ไม่ตรงนี้คือ17ต้องต่ำกว่าตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มี3ตัวนะครับ ข้อ 3.6 ถ้าหากการสอบครั้งนี้มีคะแนนเต็ม 40 คะแนน ผู้ที่สอบผ่านจะต้องได้คะแนนอย่างน้อย60%ของคะแนนเต็ม อย่างน้อย เคยเจอแล้วนะ อย่างน้อย60%ของคะแนนเต็ม เราก็เลยมาดู 60 ส่วน 100 นี่คือ60%ครับ ของแปลว่าคูณ ของคะแนนเต็มก็คือคูณ 40 ได้ 24 แปลว่าคนที่สอบได้ตั้งแต่นะครับว่าอย่างน้อยก็คือตั้งแต่ 24 ขึ้นไป ผ่าน แต่โจทย์ข้อนี้ถามคนที่สอบไม่ผ่าน ก็คือคนที่ได้คะแนนต่ำกว่า 24 คะแนนนะครับ ก็ไปมองดูด้านบน นี่ 24 อยู่ตรงนี้ ทางขวาผ่าน ทางซ้ายตก เราเอาทางซ้ายนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 มี 7 คน ก็ตอบ 7 ก็ไม่มีอะไร ส่วนข้อ 4 นี่ก็ ข้อ 4 ไม่มีอะไรครับ ครูแค่ต้องการจะบอกว่า เขียนเลขแล้วมันเบียดกันมากเลย อย่างเช่น 168 ไป 170 มันเบียดกันมากเลย จะถ่างให้มันกว้างกว่านี้ก็ไม่ได้ มันล้นกระดาษ ก็เขียนเฉียงๆนะครับ เนี่ย 168 เขียนเฉียงอย่างนี้ เนาะ มันจะได้ประหยัดพื้นที่อยู่ร่วมกันได้ ไม่มีอะไร เราสร้างแผนภาพจุดเป็นละ ข้อ 5 นี้เขาเน้นที่การอ่านแผนภาพจุดนะครับ ก็ไม่มีอะไร ข้อ 5.1 ถามว่ามีในคาบนี้มีนักเรียนทั้งหมดกี่คน โอ้ สบายนับเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 คน 28 คน ที่ครูยกตัวอย่างข้อ 5 เนี่ย เพราะครูจะเน้นเราตรงนี้ คำใหม่ คำนี้เราอาจจะยังไม่รู้จัก พิสัยนะครับ ภาษาอังกฤษคือ range นะครับ พิสัยเนี่ยแปลว่าความหมายของมันคือให้นำค่าสูงสุด ลบด้วยค่าต่ำสุด นี่คือคำว่าพิสัย นำค่าสูงสุดในข้อมูลชุดนั้นลบด้วยค่าต่ำสุดในข้อมูลชุดนั้น จำเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ง่ายสั้นดี max ลบ min นี่ maximum มากเนาะกับ minimum น้อยสุดนะครับ max ลบ min ก็ไม่มีอะไรนี่ max ก็นี่ไงสีเขียว90 min ก็สีแดง ระหว่าง58กับ60ก็คือ59เพราะฉะนั้นเอา max เอามากสุดคือ90ลบด้วยค่าน้อยสุดคือ59แล้วก็คิดเลขก็ได้31นะครับ ก็ไม่มีอะไร ข้อ 5.3 ล่ะถามว่านักเรียนส่วนใหญ่มีอัตราการเต้นของหัวใจเป็นเท่าใด ส่วนใหญ่ก็แปลว่าไอ้ชั้น แผนภาพจุดลงตำแหน่งที่มันทับกันเยอะๆแต่ปรากฏว่า มันเสมอกัน ใช่ไหม อย่างนี้ก็ต้องจำเป็นต้องตอบ2คำตอบนะครับตำแหน่งแรกคือ71 71กับ85 2คำตอบ ผ่านเนาะหน้านี้มีคำใหม่ที่เราต้องรู้จักคือพิสัยนะครับเดี๋ยวจะได้เจออีกจำไปแม็กลบมินพิสัย ไปต่อ แผนภาพจุดนี้แสดงอะไร ระยะเวลา ที่ใช้ในการวิ่งของนักเรียนชาย นี่ พอมีแผนภาพจุดเสร็จปุ๊บ แปลว่าใช้เวลาวิ่ง7นาที3คนอะไรเงี้ยเราอ่านออกแล้วแต่ข้อนี้มีเสริมอีกครับ มีตารางนี้มาอีก ตารางนี้บอกอะไรตารางนี้บอกเกณฑ์บอกว่า ถ้าผู้ชาย ให้ดูเกณฑ์ฝั่งนี้นะ ซึ่งตอนนี้มันมีแต่ผู้ชายเพราะฉะนั้น ข้อมูลตัวผู้หญิงเนี่ยเราไม่ได้ใช้ เนาะเราไม่ต้องสนใจถึงแม้โจทย์จะให้มาเราก็มาดูข้อมูลผู้ชาย มีเกณฑ์ดีมากดีปานกลางต่ำต่ำมาก ขึ้นอยู่กับเวลาที่ใช้ ถ้าใช้7นาทีจุด05 7.05 นาที อันนี้หมายความน้อยกว่าเนาะเขาใช้คำว่าลงมาอันนี้คือ วิ่งใช้เวลาน้อยอ่ะ ก็แปลว่าสมรรถภาพทางกายดีเนาะ มาดูอ่าน นักเรียนที่มีสมรรถภาพ <coughs> ทางกายดีมากมีกี่คน ดีมากมีกี่คน ดีมากคือสีเขียวที่คุณเน้นเขาบอกว่า 7.05 ลงมา 7.05 ก็สมมุติมันอยู่แถวๆเนี้ย เพราะฉะนั้นต่ำกว่า 7.05 ก็คือนี่ มีแค่3คน นะครับนี่คือพวกดีมากเลยวิ่งเร็วมากใช้เวลานิดเดียว มี3คน ต่อไปนักเรียนที่มีปานกลางปานกลางเขาบอกว่า7จุด มันไม่ใช่จุดเนาะ น่าจะเป็น7นาที6วินาที ถึง9นาที35วินาทีนะครับก็คือเกิน7น่ะ แต่ไม่ถึง10ใช่ไหม อ่านแล้วได้ใจความตามนี้ไหมเกิน7แต่ไม่ถึง10มีกี่คนอ่ะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19คน อ่ะขออภัย ครูดูผิด ไอ้นี่มันดี ไอ้ตอนนี้เราอยากได้ปานกลางโทษที ปานกลางคือเกิน9ไปแล้วเนี่ย9นาที36วิ <coughs> เกิน9ไปแล้ว เกิน12ด้วยโอ้แต่ในนี้มีแค่11เพราะฉะนั้นก็เหลือแค่นี้ครับปานกลางมีแค่ไม่กี่คนเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8มี8คนเท่านั้น โอเคเมื่อกี้ดูผิดช่อง ข้อที่3นักเรียนที่ใช้เวลา7วินาทีกับนักเรียนที่ใช้เวลา11วินาทีใครมีสมรรถภาพทางกายดีกว่ากัน โอ้ไม่ต้องดูแผนภาพก็ได้ แค่ใช้ความเข้าใจ ถ้าใช้เวลาน้อย แปลว่าแข็งแรง วิ่งแป๊บเดียวก็เสร็จวิ่งแป๊บเดียวก็ครบรอบ เพราะฉะนั้น7วิต้องดีกว่านะครับข้อนี้ตอบ7วินาที ด้านล่างในครูเขียนข้อเสียของแผนภาพจุดครูคิดว่าพวกเราน่าจะมองออก ข้อเสียของมันก็คือถ้าเราต้องทำด้วยมือเนี่ยบางครั้งมันเสียเวลา ถ้าข้อมูลมี100ตัวเราก็ต้องมาจุด100จุดนะครับซึ่งจริงๆแล้วแผนภาพจุดเนี่ยเขาใช้โปรแกรม เราแค่คีย์ข้อมูลลงไปอาจจะเป็น Excel ก๊อปลงไปแล้วมันก็ปื๊ดปื๊ดปื๊ดออกมานะครับอันนี้เราก็คือฝึกไว้ให้เข้าใจที่มาที่ไปของมัน อ่ะจบแผนภาพจุด วันนี้เอาอีกหัวข้อหนึ่งให้ จบไปเลยเนี่ย แผนภาพต้นใบ อ่าน แล้ว มีองค์ประกอบแค่2อย่างคือ1ต้น 2ใบ จึงกลายเป็นแผนภาพต้นใบ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันเป็นยังไง นะครับ ดูตัวอย่างที่2เลย ตรงนี้ครูขอแก้ไขนิดนึง ที่ครูบอกว่าไม่ต้องจดเนาะคนที่ เรียนออนไลน์ครับออนไลน์จดครับออนไลน์ จดที่เน้นนะจดแผนภาพต้นใบไปภาษาอังกฤษไม่ต้องก็ได้ มันเป็นหัวข้อใหม่เราจะได้มีหลักฐานเอาไว้อ่านว่าเราเรียนแล้ว จดไปครับแผนภาพต้นใบ แล้วต่อไปก็ไปจดตัวอย่างนะจดตัวอย่างที่2ของข้อมูลนี้ ตัวอย่างที่2พิจารณาข้อมูลน้ำหนักของนักเรียนชั้นม.2 จำนวน20คนดังต่อไปนี้ จงเขียนแผนภาพต้นใบของข้อมูล แผนภาพต้นใบมันก็คือการแสดงข้อมูลอย่างหนึ่งนะครับ แต่มันจะทำให้เราเขียนน้อยลงไม่ต้องเขียนเยอะเหมือนกับข้อมูลที่โจทย์ให้มา20ตัวเนี่ยมันจะเขียนน้อยลงโดยมันจะมีส่วนประกอบที่ครูขีดปึ๊บ ฝั่งนี้จะเป็นต้นฝั่งซ้าย ฝั่งขวาจะเป็นใบนะครับโดยที่ต้นเนี่ยเราให้เป็นเลขหลัก10ส่วนใบเนี่ยจะเป็นเลขในหลักหน่วย ใบจะเป็นเลขในหลักหน่วย ทีนี้เราลองมองดู เลขที่เรามีเนี่ยมันมี50กว่าๆ40 30ก็มี60 70โอเคเราเรียง เราจะใส่ครูจะใส่หลัก10ก่อนนะครับ ครูจะเรียงจาก น้อยไปหามากจากล่างขึ้นบนแล้วกัน หลักหน่วยหลัก10ใช่ไหมครูจะทำหลัก10หลัก10เนาะเลขที่น้อยที่สุดคือเลข3หลัก10มีเลข3มีเลข4 5 6 7นี่เรียงจากน้อยไปมากจากล่างขึ้นบนจากนั้นเราจะใส่เลขในหลักหน่วยตรงตำแหน่งของใบนะครับตรงตำแหน่งของใบ สแกนหาพวกเลข3ก่อนพวกเลข3มี39มีไหมมีตัวเดียว ตรงหลักนี้เราก็ใส่9แบบนี้มันจะอ่านว่า39โอเคไหม39ลองดู40พวก40หาตัวน้อยๆก่อนมี40ธรรมดาไหมไม่มีมี41มี41อยู่1 2 3 4ตัว มี41อยู่4ตัวเพราะฉะนั้นใส่ใบเป็นเลข1 4ตัวเหมือนกัน1 2 3 4มี42ไหม ไม่มีแต่มี43เนาะ ก็ใส่แค่เลข3เพราะเลข4มันอยู่ในต้นแล้ว 43 43มีตัวเดียวต่อไป44มี1ตัว ก็คล้ายๆกันนะครับเขียนแล้วก็ฆ่าทิ้งซะ45 1ตัว46 2ตัว48 49ต่อไป50ไม่มีมี51 52 2ตัว53ไม่มี ต่อไปคือ57นะครับ57 2ตัว มี59มี60มี60แล้วจะใส่ยังไงเรา60ต้นคือเลข6ใบ คือเลข10เหรอ ก็ไม่ใช่ใบต้องเป็นเลขตัวเดียว ใบต้องเป็นเลข0ครับนี่แปลว่า60แล้วก็มี72นี่ แผนภาพต้นใบ แล้วมันมีประโยชน์อย่างไร มันหาค่าเฉลี่ยได้เร็วนะเดี๋ยวเรียนต่อๆไปเดี๋ยวครูจะอธิบายให้เห็นว่ามันหาค่าเฉลี่ยได้เร็วกว่าที่เขียนเป็นเลขเรียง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 แบบนี้ได้ยังไง ครับเอาเป็นว่าเรารู้วิธีการเขียนก่อน ใบจะเป็นเลขหลักหน่วย ส่วนต้นเนี่ยก็จะเป็นหลักสิบแต่ถ้ามันมีหลักร้อยด้วยต้นก็จะเป็นหลักร้อยกับหลักสิบเอาเป็นว่าใบเนี่ยจะเป็นเลขตัวเดียวคือหลักหน่วยเท่านั้น อ่ะ นี่ลองดูข้อ3บ้าง ตัวอย่างนี้นักเรียนจดไปด้วยนะครับนักเรียนที่ไม่ได้ เรียนที่โรงเรียนนะครับคนที่เรียนออนไลน์มาดูตัวอย่างที่3จดเช่นกัน จดไม่ทันก็หยุดวิดีโอไว้ ตัวอย่างที่3ความสูง เป็นเซนติเมตร ของนักเรียนชายและหญิงม.2 ห้อง1เป็นดังนี้ คำสั่งที่1จงเขียนแผนภาพต้นใบ โดยใช้ส่วนลำต้นร่วมกันเพื่อแสดงความสูงของชายและหญิง แปลว่าเขาอยากให้เขียนแผนภาพต้นใบแหละแต่เขาต้องการแบ่งแยกชายหญิง คือมีต้นอยู่ตรงกลางแล้วก็มีใบของผู้ชายกับใบของผู้หญิงเนาะอ่ะ ครูก็เขียนต้นไว้ก่อน ต้นครูให้ฝั่ง ซ้ายเป็นชายแล้วกัน ฝั่งขวาเป็นหญิง ตรงกลางคือต้นนะครับตรงกลางคือต้น หมายความว่าซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นใบเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้อัตโนมัติว่า ซ้ายขวาจะเป็นเลขเพียงตัวเดียวซึ่งเลขตัวเดียวนั้นก็ต้องเป็นเลขหลักหน่วยเนาะต้องเป็นหลักหน่วยเราเลยจะใส่ตรงกลางก่อนแล้วกันใส่ต้นจากน้อยไปมากลองมองดู ถ้าใส่ตรงกลางเนาะ มันจะมี17ครูมองว่ามันเป็น17เนาะ17 16 15 14ก็มี13มีไหม18มีไหมไม่มีเริ่มต้นที่14 14 15 16 17นี่คือต้น แล้วเราก็ใส่เลย ของผู้ชายครับของผู้ชาย ผู้ชายมีไหมสูง140ไม่มี150มีไหม มีนี่159ใบก็ต้องเป็นเลข9นี่ทีนี้สิ่งที่ควรระวังนะครับเอาก่อนเลย เห็นสีเหลืองที่ครูเน้นไว้ไหม เลข9อยู่ซ้ายก็จริงแต่ว่าไม่ใช่915นะครับ เวลาอ่านต้องเอาต้นขึ้นก่อนก็คือ159ทันนะครับ159อย่าไปอ่านคนอะไรสูง9เมตรนะครับไม่ใช่ละ เคลียร์ผู้ชายก่อนแล้วกัน ต่อไป161 62 65 66 69 1 2 5 6 9ต่อไป170มีเยอะเลย71 72 71 72 74 2คน75 2คน74 2คน75 2คนครบผู้ชายต่อไปผู้หญิงบ้างครับ เอาจากล่างสุดเนาะตัวเล็กสุด140กว่าๆน้อยที่สุดแล้วเนี่ยน่าจะเป็น146มี2คนแล้วก็148 1คน6 6 8มีอีกไหม150ละ150พอดีก็มี151ก็มี2คน151 150ธรรมดา151 2คน 153 155 156 3 5 6ดูเหมือนจะเยอะนะพวก150กว่า57 2คน3คน56ยังมีอีก1คน แล้วก็57 3คน ขออนุญาตนะครับเขียนแบบนี้จริงๆไม่ควรแต่ที่มันไม่พอแล้วก็มี158 159 158 159อันนี้เป็นต้นไม้พิการนิดนึง มี164 65 67 64 65 67ครบ แผนภาพต้นใบนี้พิเศษยังไง พิเศษคือมีการแยกชายแยกหญิงด้วยเนาะโดยใช้ต้นร่วมกันไม่ต้องมาวาดแผนภาพ2อัน วาดอันเดียวเลยใช้ต้นร่วมกันไปเลยแต่ใบก็ของใครของมันข้อที่1ผ่าน ข้อที่2ถามว่าพิสัยของความสูงของนักเรียนชายเป็นเท่าใดเมื่อกี้ครูพูดไปแล้วจำนะพิสัยครูให้เป็นสีฟ้าเผื่อจะนึกออก พิสัยภาษาอังกฤษ max ลบ min สูงสุดของผู้ชายอ๋อถามผู้ชายก็ถามผู้หญิงก็ถามสูงสุดของผู้ชายคือ175ครับเอามาตอบข้างล่าง พิสัยชายคือ175ต่ำสุดของผู้ชายคือ159คิดเลข โจทย์ถามพิสัยหญิงด้วยข้อ2เนี่ย พิสัยหญิงคือ สูงสุดคือ167ลบด้วยต่ำสุดคือ146นะครับแล้วเราก็คิดเลข175ลบ159ได้6ได้16เนาะของผู้หญิงได้เท่าไหร่21โอเค ข้อที่2ข้อที่3ครับ พิสัยของนักเรียนม.2 ห้องนี้แปลว่าไม่สนชายหญิงเลยอะ เอาของห้องนี้เลยเอาสูงสุดลบต่ำสุดเลย พิสัยห้อง ก็จะได้เป็นสูงสุดก็ต้องเป็นสูงสุดผู้ชายสูงกว่าแล้วก็ลบต่ำสุดก็คือผู้หญิง คิดเลขนะครับได้ลงท้ายด้วย9ได้29โอเค นี่ก็ไม่มีอะไร ก็จะมีประมาณนี้นะครับแผนภาพต้นใบส่วนใหญ่เนี่ย ไอเรื่องแผนภาพจุดแผนภาพต้นใบเนี่ยเราฝึกกันได้ง่ายๆเลยแต่เรื่องที่จะเป็นปัญหาเรื่องที่จะวัดก็คือการวิเคราะห์ของเราเนี่ยการอ่านจับใจความการแปลภาษาไทยคำว่ามากกว่าคำว่าน้อยกว่าพวกนี้แหละ เป็นประเด็นสำคัญ โอเคแปลว่าวันนี้เราก็จบ2เรื่องนะครับจบแผนภาพจุดและแผนภาพต้นใบ คลิปที่2ก็จบเพียงเท่านี้นะ